สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มและตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Short Life นะครับวนกลับมาเล่นอีกแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันในตัวละคร พี่ด้อมส้มนะครับใส่เสื้อส้มมาเลยภารกิจที่ 3 3 3 4 3 5 3 6 นะครับยังมีอีกหลายภารกิจที่เราต้องลุยต่อนั่นเองเนาะโอ้ไม่ได้เล่นมานานนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเล่นกันคราวนี้ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับไปลุยกันต่อครับภารกิจที่ 33 ครับคราวนี้เราเจอกับพัดลมนะ เอาเดี๋ยวเซใจเย็น ยังไม่ทันทำอะไรเลยจะพัดเราปิวแล้วเหรอเอาแล้วเป็นอะไรน่ะ ทำไมมัน โอเคตั้งหลักให้ดีๆแล้วไปกันต่อครับโอเค ข้างบนมีอะไรข้างบนมีดาวกับปืนแกตลิงโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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  <laughs> อันนั้นคือขาขาดไปข้างแล้วใช่ไหมเนี่ยแล้วมันขวางเราอย่างนั้นเราจะผ่านยังไงล่ะครับ อ๋อ ยืนได้ไหมครับไม่สามารถที่จะยืนได้แล้วโอ้แล้วดูการเดิน <laughs> ดูการเดินขาเลยข้างเดียว ยังพอได้อยู่ ถ้าเราพยายามกระเสือกกระสนกระโดด jump over ครับเขาบอกให้ jump over แล้ว jump ท่าไหนเราขาเหลืออยู่ข้างเดียวมันจัมไม่ได้เนี่ย นั่นน่ะ มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไปนะครับโอ้โหเละเทะเลยถ้างั้นก็ต้อง หลบให้พ้นปืน Gatling ก่อนนะครับ เราก็ต้องพยายามดูว่า Gatling มันจะยังไง โอเค อ้าว ก็หลบไม่พ้นอยู่ดีนี่หว่าเฮ้ยแต่คราวนี้ไม่เป็นไรครับแค่ตาบอดแค่ตาบอดไม่ถึงกับเสียชีวิต โอ้โหลงมาคอไม่หักได้ไงวะน่ะตาบอดสองข้างเลยครับเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหรอไม่เป็นไรได้ไง อันนี้ก็เป็นฮาวาจาใช่ไหมเราก็หลบแบบนี้สบายๆ ถึงแม้นายจะตาบอดแต่เราจะเป็นตาให้นายเองเพื่อน กระโดดไปครับชึบ กระโดดไปชึบโอเค แล้วก็เจอกับลูกตุ้มนรกเราก็สามารถที่จะลอดผ่านมาได้แบบสบายๆข้างบนเป็นที่จับนะครับกระโดดจับ แล้วเราก็เอ้ยเดี๋ยว มันต้องดันไปแบบนี้โอเค ข้างหน้ามีดาวให้เก็บ1ดาวครับแต่ว่ามี กงจักรนรกขวางอยู่ นั่นไงว่าแล้วทำไมพี่ไม่กระโดดข้ามไปล่ะครับเฮ้ยเราก็ว่าจะผ่านสบายๆแล้วนะโอเคเอาใหม่ครับเราต้องพยายามผ่านกัตลิงนี้ให้ได้ก่อน ชึบ โอ้ยังไงมันก็ต้องตาบอดใช่ไหม โดนลูกปืนยิงตานะครับ โดนปืนยิงตาแต่ไม่ตายครับใครเห็นก็ว่าตาย แล้วก็ต้องลงแบบนี้แต่คราวนี้เรารู้วิธีผ่านหมดแล้วนะครับมันก็ไม่ยากละ ฮาวาจาตรงนี้เราก็ผ่านไปแบบง่ายๆ แล้วเราก็ยืนตรงนี้พร้อมกับกระโดด jump over ไป โอ้โหก็เกือบโดนกันนะ โอเค ระเบิดนรกเราก็ผ่านแบบนี้ ข้างหน้าเป็นด้ามจับครับ ไม่ขึ้นได้ไหม อ๋อไม่ขึ้นก็ผ่านไม่ได้นะ ขึ้นก็ได้อะแล้วเราก็ยกตัวเองมาแบบนี้ ทีนี้เราต้องพยายามกระโดดลงไปให้ถูกจังหวะ จึ้งแบบนี้เอา โอเคครับไอ้ตรงยากๆผ่านได้ตรงง่ายๆไม่ผ่านอย่างนั้นน่ะเหรอ เราจำเป็นที่จะต้อง ชึบโอเคเก็บได้ครับคราวนี้เราตาไม่บอดครับแล้วเราโดนยิงส่วนไหนครับเราโดนยิงส่วนไหนครับผมดูกันก่อนโดนยิงตูดอ่ะโอเคคราวนี้ลงสวยอยู่ โดนยิงตูดแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะ โอ้ย โอ้ยโดน ยิงตา แล้วทำไมไม่ก้มหรอแล้วก็กดลบก้มแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยนะ โอเคอย่างน้อยก็ยังผ่านมาได้ครับ ระเบิดนรกตรงนี้ไม่มีปัญหา ปัญหาคืออาคารข้างหน้านี่แหละ ชืบเปิดขึ้นมาแบบนี้เอาขึ้นไปสิเพื่อน กระเสือกกระสน นี่แหละตรงนี้แหละที่เราไม่ผ่านนะครับ กระโดดแบบนี้ไปเลยแค่นี้ก็ผ่านแล้ว มันต้องกระโดด2จังหวะสินะเอาละครับผมต่อไปก็เป็นภารกิจที่34ภารกิจที่34คราวนี้มีเฮลิคอปเตอร์มาด้วยครับ ให้เราเกาะเฮลิคอปเตอร์ไปเหรอเราจะไปส่งกันตรงไหนครับเฮ้ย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  อุ้ยดีนะเรากระโดดลงมาก่อนไม่งั้นเราจะต้องเจอกับใบมีดนรกแล้วคราวนี้เราผ่านยังไงเนี่ย โดดเบาๆอย่างนี้อ๋อผ่านแบบนี้เหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีเป็นเลเซอร์ครับก้มหลบด่วนๆครับ ด่วนๆครับ โอ้โหยิงไล่มายิงโดนยิงตูด ตาแล้วตาก็บอดด้วยแล้วเราก็ไม่ได้เก็บดาวใช่ไหมเราต้องกลับไปเก็บดาวก่อนครับ โอเคยัง ใครเห็นก็ว่าตายแต่ยังไม่ตาย ยิงเข้าไปอะ อย่ายิงตูดโอ้โหโดนยิงตูดอีกแล้ว โดนยิงไปหลายนัดแต่ก็ยังมีชีวิตรอดอยู่ได้คราวนี้อะไรครับเนี่ยเฮ้ยระเบิดมา ไม่กลัวโอ้โหระเบิด2ระเบิด double ระเบิดอ่ะ มีไหมมีไหมครับไม่มีละไม่มีละไม่มีละ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยไอ้นั่นมีเรื่อยๆครับเราต้องหลบครับโอเค ทีนี้ ตรงนี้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 เฮ้ยเดี๋ยวก่อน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 จึ้งโอเคเก็บโอ้ย เอา มันโดนเกี่ยวหน่อยเดียวเอง เอาใหม่เอาใหม่ครั้งนี้เรารู้วิธีผ่านละ เอาไปสิเฮลิคอปเตอร์นี่ก็ จึ้งโอเคครับผ่านสบายๆตรงนี้ แล้วก็หลบ กระจกนรกโอเค ตรงนี้มีเป็นปืนนะครับมีเป็นเลเซอร์ ตรงนี้ไม่มีปัญหาวิ่งตามเลเซอร์ไปแล้วก็กระโดดเก็บดาวโอ้ยไม่มีปัญหาอะไรโดนยิงตาบอดอีกแล้วโดนยิงตูดอีกแล้ว เป็นอะไรกับตูดแล้วเนี่ย เอาแล้วไปสิโอ้ยกระเสือกกระสน นั่นแหละตาบอดแต่ก็ยังผ่านมาได้ ระเบิดใช่ไหม double ระเบิดไม่มีปัญหา ทีนี้ข้างหน้าจะมีอะไรจำไม่ได้อ๋อเรื่อยๆโอเคกระโดดข้ามไปธรรมดา แล้วก็ตรงนี้ระวังนิดนึงครับเราต้องเก็บดาวให้ได้ จึ้งโอเคแล้วก็ก้มลง น่าจะผ่านนะ อ๋อผ่านสบาย โอ้ โดนตะขอเกี่ยวนิดนึงตายเลยเหรอ ยากไปมากภารกิจที่34ก็ถือว่าง่ายนะครับไม่ยากเท่าไหร่ทีนี้ก็เป็นภารกิจที่35ครับดูจากรูปนี้เราเตรียมตัวกับส้นเท้านรกได้เลยนะโอ้โหเปิด มาก็ส้นเท้านรกเลยครับผม มาเหยียบลงมาแล้วเราจะได้ผ่านไปสบายๆ มันจะนรกยังไงก็แล้วแต่เราก็ผ่านมาแล้วครับ เฮ้ย ระเบิดนรกนายจะไประเบิดโดนถังไหมนะโอ้โดนถังจริงๆด้วย ทีนี้ ตรงนี้มันเป็นพัดลมนรก โอ้โหเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นพัดลมนรก ทีนี้เราก็ต้องพยายามที่จะกระเสือกกระสนไปให้ได้ เอาหลังลงอย่างนั้น ไม่หลังหักก็ให้มันรู้ไป โอเคแต่ก็ยังเอาตัวรอดมาได้นะครับ ทีนี้ มันมีเป็นไม้เราก็กระโดดหลบข้างล่างมีเป็นแพลตฟอร์ม เหยียบลงมาแบบนี้โอเคกระโดดอีกหนึ่งจังหวะโอเค ไอ้นั่นอะไรครับ จรวดนรกเฮ้ยมันแสวงเครื่อง homing missile เรายังสามารถเอาชีวิตรอดมาได้ทีนี้ก็เหลือเลื่อยนรกตรงนี้ มันจะหุบลงมาใส่เราป่ะครับ อ๋อไม่หุบไม่หุบโอเคเข้าบ้านเลยดีกว่าเฮ้ยภารกิจนี้พี่อาร์ไม่ตายโอเคถือว่าใช้ได้ครับมีพัฒนาไม่ใช่มีพัฒนาการเนี่ยเติมการไปหน่อย ต่อไปก็เป็นภารกิจที่36นะครับเราจะได้เจอกับกำปั้นนรกถือว่าไวเหมือนกันนะครับ4ภารกิจเนาะกำลังสวยมาถึงมีเครื่องหมายไม่ใช่ระเบิดมีเครื่องหมายระวังตัวแบบนี้หมอบก่อนเลยครับ อ๋อมันมีมีดถ้าเกิดเราโดนมีดเราก็อาจจะตายได้นะครับทีนี้เราหลบมาพอดีไงเราฉลาดครับ ชืบฟับโอ้โหง่ายๆครับ กระโดดข้ามกล่องไปครับ เดี๋ยวก่อนนะ นั่นคือเรื่อยนรก เราหลบมาได้แบบสบายๆ ไม่ยากไม่ยาก กระโดดเก็บของนิดนึงเก็บดาวหน่อยนึงครับ กิโยตินนรกครับไม่มีปัญหาเราก็รีบเดินผ่านไป ตรงนี้เหรอหมอบไปก่อนเลยเผื่อตายโอเค นั่นไงกำปั้นนรกเราจะผ่านยังไงครับ เราต้องผ่านไปแบบนี้สบายๆโอ้โหภารกิจนี้ก็ไม่ตายเยี่ยมเยี่ยม เฮ้ยเดี๋ยว เหมือนเราโดน damage อะไรครับเอ้าแล้วเราไปโดนอะไรครับผม ทำไมอยู่ดีถึงมีเลือดออก ไม่รู้แหละแต่ก็ชนะไปแล้ว เราควรได้มาทีละ3ดาวเราผ่านไปด่านที่36เราควรได้ดาว108ดวงพี่อาร์มลืมไปแล้วว่าพี่อาร์มไม่ได้3ดาวด่านไหนอ๋อด่านนี้ เลเวลที่11ที่พี่อาร์ม เรียกว่าไงลัดฉากมานั่นเองเนาะ โอเคโอเคโอเค แล้วผมแล้วนี่คือ Short life พี่อะไรนะพี่ด้อมส้มอายุสั้นนะครับตอนนี้เราอยู่ในตัวละครพี่เสื้อส้มคนนี้นั่นเองแกก็จะอายุสั้นนิดนึงนะครับประมาณนี้ครับเดี๋ยว EP หน้าไป 37 38 39 40 นะครับสำหรับวันนี้พี่อาร์ม catzgamer และเกม Short Life นานๆกลับมาเล่นทีต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวพี่อาร์มจะพยายามทำคลิปเกมนี้บ่อยๆนะครับมันจะได้จบสักทีเนาะ60 ภารกิจเองนะครับอีกไม่นานนะครับแล้วผมไปแล้วครับตอนนี้สวัสดีครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะครับขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม